กิ่งนี้ก็ดกค่ะ หัวโคลาบี้กำลังโตเลยค่ะ เป็นพริกที่รอดหนาวมาจากปีที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เต้วจะพาทุกคนไปชมสวนผักนะคะ ที่ประเทศเบลเยียมค่ะ ตอนนี้เต้วปลูกพริกใส่กระถางนะคะ กำลังติดดอกเลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ มีหมอกลงใบก็จะชุ่มชื้นนิดนึงค่ะ สองกระถางนั้นก็จะเป็นแมงลักนะคะ แมงลักกำลังสวยๆเลยค่ะ ผักคะน้าพันธุ์ก้านอวบค่ะ แปลงนี้จะปลูกเป็นแปลงผสมค่ะ ปลูกผสมกันค่ะ อันนี้ก็สลัดคะน้า ต้นพริก มีปลูกผักคะน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวต้องแบ่งไปปลูกที่อื่นด้วยค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวไปชมแปลงสตรอเบอรี่ของเราค่ะ ยังไม่ได้มาเก็บอีกเลยค่ะ สุกแดงสวยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเต้วพาไปดูฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ช่อนี้แดงทุกลูกเลยค่ะ ตรงนู้นก็มีอีกค่ะ อันนี้ยังไม่สุกเลย ส่วนพริกต้นนี้ค่ะ เป็นดอกแล้วนะคะ เป็นพริกที่รอดหนาวมาจากปีที่แล้วค่ะ กำลังสวยๆเลยค่ะ แปลงนี้ก็เป็นผักชีแล้วก็สลัด แล้วก็มีคะน้าด้วยค่ะ นี่ผักชี โหระพาค่ะ โหระพา เดี๋ยวเต้วพาไปดูมะเขือเทศตรงโน้นนะคะ เริ่มติดลูกแล้วค่ะ นี่ลูกเล็กๆ ช่อข้างบนก็เริ่มมีดอกอีกค่ะ นี่ ก็นี่ อันนี้คือแขนงที่เต้วมาแช่น้ำไว้ให้เกิดรากนะคะ เป็นแขนงแบบนี้นะคะ เต้วก็จะตัดออกมา แล้วก็มาแช่น้ำแบบนี้พอเกิดราก เต้วก็จะนำมาปักชำแบบนี้เลยค่ะ ปักชำ เราก็จะได้ต้นมะเขือเทศเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะคะ พร้อมติดดอกแล้วด้วยค่ะ ผักสลัดกำลังสวยๆเลยค่ะ สีเขียวน่ากินเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ ที่นี่เต้วก็จะใส่ปุ๋ยในดินแค่ครั้งเดียวก่อนปลูกนะ จากนั้นก็จะมีรดน้ำฮอร์โมนค่ะ แล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรอีกเลยค่ะ ใช้ปุ๋ยฮอร์โมนนี่นะคะ รดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ผักแพรวค่ะ นี่ อันนี้เป็นผักแพรวที่ปักชำค่ะ สมมติว่าเราจะปักชำตัดประมาณตรงนี้ค่ะ ก็ไปแช่น้ำ หรือไม่เราก็เสียบปักชำได้เลยค่ะ เราจะแช่น้ำให้ออกรากก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเต้วจะพาทุกคนเข้าไปชมผักในบ้านกระจกกันค่ะ ในนี้ย่าก็จะปลูกเป็นต้นมะเขือเทศค่ะ มีหลายชนิด มีหลายพันธุ์ค่ะ มีต้นแตงกวาด้วยค่ะ นี่ค่ะติดลูกแล้วค่ะ ลูกใหญ่แล้ว ปลูกหลายต้นมากเลยค่ะ มีหลายพันธุ์นะคะ ย่าปลูก นี่ค่ะ ติดลูกแล้ว อันนี้คนไทยเรียกว่ามะยมฝรั่งค่ะ รสชาติก็คล้ายมะยมบ้านเราเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะที่ไม่มีใบเป็นเพราะว่ามีหนอนมากัดกินค่ะ กินจนเกลี้ยงเลยค่ะ ใบจริงๆเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเต้วพาไปชมสวนหญ้าตรงนู้นนะคะ ว่าย่าปลูกอะไรบ้าง นี่เป็นกระเทียมค่ะ แต่ว่ากระเทียมที่ไม่ลงหัวนะคะ เป็นกระเทียมป่ากระเทียมใหญ่ค่ะ นี่ติดดอกแล้วค่ะ ดอกเขาก็จะงองอโค้งๆลงแบบนี้นะคะ ดอกตรงนี้ก็กินได้ค่ะ นำไปดอง นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักโคราบี้ค่ะ นี่ เป็นหัวแล้วค่ะ อีกหน่อยก็กินได้แล้วค่ะ ตรงนี้ย่าก็จะปลูกสลัดแซมไปด้วยค่ะ มีมันฝรั่งเกิดเองด้วยค่ะ นี่นะคะ ผักโคราบี้ก็ปลูกเป็นแถวไปตรงนู้นเลยค่ะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นปลูกถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว ต้นนี้ก็จะเป็นต้นถั่วค่ะ ต้นถั่วฝักยาวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นถั่วพุ่มนะคะ ตรงนี้ ย่าปลูกไว้สองแถวค่ะ ปีนี้ย่าปลูกโคลาบี้สีม่วงด้วยค่ะ นี่ค่ะใบโคลาบี้ นี่หัวเขานะคะ หัวโคลาบี้กำลังโตเลยค่ะ ตรงนี้เป็นถั่วลันเตาค่ะ ติดดอก ติดลูกแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวน้องอลันก็จะมาขโมยกินค่ะ <laughs> เพราะว่าน้องอลันชอบกินถั่วลันเตาจากสวนค่ะ นี่คือผักสวิตชาร์ดค่ะ ก้านเขาก็จะมีสีเหลือง สีแดง แล้วก็มีก้านสีขาวนะคะ ต้นนั้นก็คือสวิตชาร์ดค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ กำลังสุกเลยค่ะ เอ้า <laughs> มันฝรั่งสีม่วงค่ะ ก้านเขาจะสีเข้มๆสีม่วงแบบนี้ค่ะ ตรงนี้แต้วก็ปลูกแตงกวาค่ะ แล้วก็มีถั่วผสมมาด้วยค่ะ เพราะว่าตอนแรกปลูกถั่ว แล้วทีนี้ลืมว่าตัวเองปลูกถั่ว แล้วก็เอาต้นแตงกวามาปลูกค่ะ ก็เลยผสมกันไปเลยค่ะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวแต้วดูก่อนนะคะ บางทีอาจจะขุดต้นแตงกวาย้ายไปปลูกที่อื่นค่ะ เดี๋ยวแต้วจะพาไปดูผลไม้เปรี้ยวมากเลยค่ะ นี่ โยฮันนิสเบียเรนนะคะ ย่าบอก แต้วเรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวมากเลยค่ะ สุกแดงสวยเนาะ จะมีพันธุ์สีขาวด้วยค่ะ เดี๋ยวเต้วจะพาไปดูพันธุ์สีขาวค่ะ คือพันธุ์สีขาวค่ะ เวลาสุกก็จะเป็นแบบขาวใสๆค่ะ นี่ค่ะ เขาเสือค่ะ แต้วเห็นเสือ เสือ เสือป่า เสือป่ามาแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ปีนี้เชอร์รี่ดกค่ะ แต่ว่าลูกไม่ใหญ่ค่ะ นี่กำลังจะสุกเลยค่ะ กิ่งนี้ก็ดกค่ะ กำลังจะเริ่มสุกเต็มต้นเลยค่ะ อร่อยไหมครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ แอปเปิลเหรอ อะไรนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ จริงเหรอ เชอร์รี่ ภาษาเยอรมันว่ายังไง ภาษาป๊าป๊าว่าไง
อืมเจ้าสือ
อ๋อโอเค กินให้ดูหน่อย อร่อยไหมครับ ขอบคุณการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เยชา